สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Assoluto Racing นะครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะมาทำเกม Assoluto Racing นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยแต่อย่างใดนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะมาเล่นเกมนี้แล้วก็ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ เอาจริงๆนะผมก็ได้ลองเล่นมาสักพักนึงแล้วแหละเพราะว่าผมได้ทำการแบบ เล่นเก็บเงินแล้วก็ซื้อรถคันนี้ครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ครับผมเป็นรถ Honda Civic EK9 เพื่อจะมาลองวิ่งแบบทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูไง <laughs> ผมก็ได้ลองเล่นมาสักพักนึงแล้วแหละนะแต่ผมก็พอรู้ระบบเกมอยู่ว่ามันต้องเล่นอะไรยังไงนะฮะ แต่ผมขอบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าในเกมนี้เนี่ยในโหมด drift เนี่ยผมจะไม่เล่นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าผม ได้ลองเข้าไปเล่นดูแล้วปรากฏว่าแบบมันเป็นอะไรที่ drift ยากมากครับเกมนี้คือมันไม่ได้ดั่งใจผมเลยครับมันไม่เหมือนเกมที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้อ่ะคือมัน drift ยากมากครับดังนั้นผมจะไม่ขอไปยุ่งในโหมด drift เด็ดขาดเลยนะครับ ผมจะขอเล่นแค่โหมด Racing อย่างเดียวพอละแค่นี้ก็พอละผมไม่เอาละโหมด drift นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเล่นยากซะเหลือเกินโอเคนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าคลิปนี้ถึง200ไลค์เดี๋ยวผมจะมาทำเกมนี้ต่อนะครับแต่ถ้าคลิปนี้ไม่ถึง200ไลค์ผมก็จะไม่ทำเกม Assoluto ต่อนะครับเพราะว่าก็คือแบบผมรู้ว่าทุกคนไม่ชอบไงผมก็จะไม่ทำต่อแต่ถ้าผมรู้ว่าทุกคนชอบผมก็จะทำต่อนะครับโอเคทุกคนสำหรับในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเอารถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นรถรุ่น Honda Civic EK9 ไปวิ่งแข่งกับบอทนะครับ <laughs> ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าผมจะไม่เล่นในโหมดออนไลน์นะครับเพราะว่าผมสู้กับคนอื่นไม่ได้ครับเพราะว่าผมยังขับรถไม่เก่งไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นกับบอทให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็กะว่าจะไปเล่นในสนามเนอร์เบิร์กลิงกันดูอีกสักรอบนึงนะครับแล้วก็สำหรับรถคันนี้ผมก็ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับทุกคนก็เป็นรถแบบเดิมๆเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลยผมเพิ่งเล่นเก็บตังค์แล้วก็ซื้อมาเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเอารถคันนี้ไปวิ่งกับบอทดูครับมาดูกันซิว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะโอเคครับทุกคน ผมจะเล่นในโหมด Single Player นะครับทุกคนแล้วก็ Custom Race แล้วก็มันจะมีให้เราเลือกบอทด้วยใช่ไหมเนี่ยจะเป็นอันนี้เป็นในส่วนของบอทแล้วก็เลือกสนามได้แต่ผมจะเอาเป็นสนามนี่แหละไม่ได้เลือกอะไรมากมายแล้วก็เอาเป็นแค่รอบเดียวพอละนะทุกคนเล่นแค่รอบเดียวพอละแล้วผมจะไปเล่นในสนามเนอร์เบิร์กลิงด้วยไง รู้สึกว่าเกมนี้ก็จะสามารถจูนได้เหมือนกันนะครับผมจูนในส่วนของ การ control รถนะครับผมพวกมุมเลี้ยวอะไรเงี้ยแต่ผมจะไม่ขอยุ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจึงจูนเกมนี้ไม่เป็นเลย แล้วก็เราสามารถเลือกยางได้นะครับผมว่าเราจะใส่ยางแบบไหน sport street แล้วก็อะไรเนี่ย slick ไม่มีอ่ะ โอเคแล้วเราจะขออนุญาตใส่เป็นยาง street แล้วกันนะทุกคน โอเคกดเริ่มกันไปเลยครับ มาครับทุกคนนะฮะ โอ้โหออกตัวมานี่ผมแล้วอยู่คนสุดท้ายเลยเนี่ยมันใช่หรือเปล่าเนี่ย แม่บอทได้เบียดกันแบบ บอทยังกลัวแบบแซงกันเลย โอเค เฮ้ยทำไมรถเรามันแรงอย่างทุกคน เฮ้ยรถเราเดิมๆเลยนะเนี่ย โอเคข้างหน้าเป็นซูบารุ อิมเพรซ่า ยังไงฮะ ซีวิกผมไม่ยอมแน่นอนครับ แซงทางโค้ง ข้างหน้าเป็นทางโค้งครับ แหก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 เอา <laughs> เอาบอดแหกโค้งไปแล้วท่านผู้ชม เอาอะไรครับนี่ เอา เฮ้ย อยู่ดีๆมันก็มาเอา อยู่ดีๆบอทมันก็มาชนผมเฉย อะไรกันครับเนี่ย โอเคแต่เราก็ยังไปต่อได้ครับไม่เป็นไรครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่1ครับผม หันไปมองในแผนที่ผมไม่เห็นบอทตามมาเลยว่ะ เอ้ย ผมว่าน่าจะพากันแหกโค้งไปหมดแล้วครับ <laughs> ทำไมเขาไม่ตามผมมาเลยอ่ะ แปลกดีแฮะ โอเคงั้นผมก็แบบที่หนึ่งชิวๆเลยนะแบบเนี้ย ชิวๆเลยอ่ะ เพราะว่าผมเล่นแค่รอบเดียว โอเค เข้าที่หนึ่งมาแบบชิวๆครับไม่มีใครตามมาเลย <laughs> โอเคทุกคนได้ตังมาเท่าไหร่ 2,000 นะครับโอเคกดไปเลย โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะพาทุกคนไปวิ่งในสนามเนอร์เบิร์กริงดูนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโหมด free run แล้วก็เลือกเป็นสนามเนอร์เบิร์กริงนี่สนามอันนี้เลยเนี่ยอันที่3นี่เลยเนอร์เบิร์กริง Not Silip Not Shilip อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละโอเคกดเข้าไปเลย <coughs> อันนี้คือเราจะวิ่งคนเดียวใช่ไหมไม่มีใครมาวิ่งด้วยโอเคไม่เป็นไรกดเข้าไปเลยครับ วิ่งคนเดียวชิวๆครับผม นะฮะ โอเค เลือกรอบเดียวพอแล้วครับผมเพราะว่าสนามค่อนข้างจะใหญ่มากเลยครับ <laughs> สนามนี้จริงๆสนามนี้ผมเคยเล่นมาหลายครั้งแล้วนะเพราะว่า มันเป็นสนามระดับโลกอะครับมันมีแบบเกือบทุกเกมเลยที่เป็นเกมแข่งรถอะ โอเคไป มี ABS Traction Control ด้วยมีเปิดไฟด้วยเฮ้ยเจ๋งดีนะเจ๋งดี โอเคโค้งแรกกูก็แหกแล้ว โอเควันนี้ผมขอแบบชิวๆนะครับเพราะว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมมาลองเล่นในสนาม เนอร์เบิร์กริงในเกมนี้หมายถึงในเกมนี้ ก็ไม่จำทางไม่ค่อยได้แล้วอะ ใจเย็นใจเย็น ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบเกมนี้นะทุกคนถ้าชอบเดี๋ยวผมจะมาทำต่อเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะแต่งรถมาให้ดีกว่านี้นะถ้าคลิปนี้ถึง200ไลค์ อันนี้คือผมมาวอร์มก่อนไงมาลองทำครั้งแรกให้ท่านผู้ชมดู ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเกมนี้หรือเปล่า โอเคไปชิวๆไหนๆก็แบบวิ่งทางยาวขนาดนี้เดี๋ยวเรามาลองความเร็ว EK9 ดูกันสักหน่อยว่ารถเดิมๆที่ผมแบบเพิ่งซื้อมาเนี่ยวิ่งได้เร็วสักแค่ไหนกันเชียว ตอนนี้ก็ทำความเร็วได้ประมาณสูงสุดนะ170แต่ผมว่าน่าจะวิ่งได้ถึง200อยู่แหละ ดูจากแบบ การใส่เกียร์ละ อันนี้อยู่แค่เกียร์4ก็แบบเกือบ200แล้วทุกคน สวย โอ้โหเกือบแหกเมื่อกี้เนี่ย โอเคเบรกนิดนึงครับ เป็นรถที่เข้าโค้งยากมากครับ หรือว่าเป็นที่คนขับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แต่จริงๆเห็นเขาบอกมาว่าพวก EK ลง EK9 เงี้ย มันจะเป็นรถที่แบบแรงทางตรงเลยครับเข้าโค้งก็อาจจะไม่ได้ดีอะไรมากมายใช่หรือเปล่า ถ้าจะเอาพวกรถที่เข้าโค้งดีน่าจะเป็นพวกแบบR34 R35 อะไรไปอย่างเงี้ยพวก Impreza อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเข้าโค้งดีกว่า แต่เราคือแบบเราแบบโหดทางตรงไง รถเรามันโหดทางตรงเลย ถ้าอัปเกรดมาแบบเต็มที่นี่คือแบบน่าจะวิ่งแบบ300ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันแหละเดี๋ยวเอาไปลองคลิปหน้านะถ้าคลิปนี้ถึง200ไลค์ ใครไม่ถึงก็ไม่ทำอ่ะ ถ้าถึงก็ทำ ชิวๆไปวันนี้ มีแหกโค้งนิดนึง เบรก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  จำทางไม่ค่อยได้ครับ ไม่ได้เล่นนานนะ ปกติถนนเส้นนี้ที่ผมแบบเล่นประจำนะ ผมเล่นในเกม ไรสี่ครับเป็นเกมแข่งบิ๊กไบค์นะถ้าใครได้ติดตามผมจะได้เห็นผมเล่นใน ไลฟ์ stream นะครับ <laughs> ผมเคยเล่นให้ทุกคนดูอยู่นะครับเกมนี้ ไม่ใช่เกมนี้สิหมายถึงสนามนี้ไอ้บ้า เบรกนิดนึงครับข้างหน้าเป็นโค้งเฮ้ย เบรกดีชิบหายเลย แต่เลี้ยวไม่ค่อยจะไปว่ะ เสียงรถไม่ค่อยลั่นเลยว่ะน่าจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเกรดอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ถ้าอัปเกรดรถมาแล้วเสียงรถมันจะแบบ ฟีดฟาดฟีดฟาดหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวยังไงก็รอชมคลิปหน้ากันได้เลยทุกคน ถ้าคลิปนี้ถึง2รอไลค์อะไรของกูเนี่ย
โอ้ย
พูดจะลิ้นพันกันแล้วครับขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อาจจะมีคำหยาบคายนะฮะ ชิวๆกันไปนะครับวันนี้ อุ้ยนึกว่าจะแหกแล้ว ผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่ภาพค่อนข้างจะสวยพอสมควรเลยนะ สวยมากเลยอะนึกว่าเกมคอมพิวเตอร์ด้วยซ้ำ หรือถ้ามองเผินๆเนี่ยนึกว่าแบบเกม PC เลยนะ ภาพสวยจริง อันนี้ก็เป็นทางตรงครับ ก็ไม่เชิงตรง ไม่ถึง200ป่ะ เบรกนิดนึงเบรกนิดนึงเลยแหก ชิวๆกันไปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่เพลงให้ด้วย จะได้ดูไม่เหงาเกินไป เกมนี้จะเป็นเกมที่ลิขสิทธิ์แท้หรือเปล่าเพราะว่าสังเกตตรงโลโก้รถเด็กคือแบบ ใส่โลโก้แท้มาแบบ แทบทุกคันเลย แต่ถ้าเป็นเกมอื่นนะแบบ <laughs> ไม่มีโลโก้สักคันครับ เพราะว่าแบบไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้ไง แต่เกมนี้น่าจะลิขสิทธิ์แท้ ชนไปหนึ่ง step โอ้สนามนี้ก็ค่อนข้างจะยาวมากเลยนะวิ่งมา5 นาทีแล้วยังไม่รู้ว่าจะถึงครึ่งทางอย่างนี้ ผมมองว่ามันก็สนุกดีนะ แบบวิ่งทางยาวๆแบบนี้ ถ้าแบบมีคนมาแข่งด้วยน่าจะมันอยู่ ใครสนใจมาแข่งกับผมทางแบบยาวๆแบบนี้ก็ คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวเอาไว้มาทำคลิปด้วยกันทุกคน แต่ขอเอาเป็นรถรุ่นเดียวกันนะมาแข่ง อย่าเอาเป็นแบบว่า R35 มาแข่งกับ R32 อะไรแบบนี้ไม่เอานะ ไม่ไหวอ่ะ <laughs> ไม่ไหวอ่ะมันต้องเอารถแรงมาแบบเท่าๆกันเว้ย อีกอย่างหนึ่งผมบอกไว้เลยว่าถ้าเป็นโหมด drift เนี่ยผมจะไม่เล่นเด็ดขาดนะครับเกมนี้ผมบอกไว้ก่อนเลย ถ้าจะเล่นเกมนี้ผมบอกไว้เลยว่าผมจะเล่นในโหมด circuit อย่างเดียว โหมด drift อย่างไม่ใช่โหมดแข่งอย่างเดียว ไม่ไหวว่ะโหมด drift ผมเคยลองเล่นดูแล้วไม่ไหวจริงๆเล่นยากมาก เมื่อไหร่จะเข้าเส้นวะเนี่ย โคตรไกลเลย โอเคเฮ้ยสนุกอยู่นะ นั่งเล่นคนเดียวก็สนุกอยู่นะ <laughs> อ๋อเนี่ยนะ ภาพแบบโอ้โหโคตรสวยเลย เบรกไว้ก่อนฮะกลัวเป็นโค้ง เนี่ยเลี้ยวไม่ไปเลยเลี้ยวไม่ไปเลย โอเคเบรกนิดนึง โอ้โห7 นาทีแล้ว ยังไม่เห็นเส้นชัยเลย รู้สึกว่าเราต้องผ่านทางตรงก่อนหรือเปล่ามันจะมีทางตรงแบบทางนี่ไงนี่ไง นี่ นั่นจะเป็นทางตรงแบบใกล้จะเข้าเส้นแล้ว ทางตรงนี้เอาไว้วัดความเร็วกันครับ จะว่าไปมันก็สนุกดีนะเกมนี้ <laughs> ผมเริ่มชอบแล้วมา แบบวิ่งแบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ย ยาวๆไปครับทุกคนครับตอนนี้ก็ทำความเร็วไปได้220กว่าก็ถือว่าแบบเร็วมากเลยนะเนี่ยรถเดิมๆเลยนะเนี่ย230กว่า240ไปเลย ไม่ถึงว่ะไม่ถึงไม่ถึงเบรกก่อนเบรกก่อนข้างหน้าเป็นโค้ง มาแหกช่วงโค้งสุดท้าย เนี่ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย นี่เข้าเส้นเรียบร้อยผมทำเวลาไปได้9 นาที <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำลายสถิติเดิมเราดีกว่าว่าเราจะทำเวลาได้แบบกี่นาทีนะครับทุกคนผมก็ได้ตังค์มา 4,500 เลยนะทำเป็นเล่นไป โอเคนะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเกม Assoluto ในวันนี้นะครับ <laughs> ก็หวังว่าทุกผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับนะถ้าชอบ ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ถึง200ไลค์เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำต่ออีกนะครับทุกคนแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่รู้อ่ะ พูดยากว่ะนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ